โทษทีครับโทษทีนะครับ เอ่อพอดีมาสายครับผมพอดีมอไซค์ผมเพิ่งหายเมื่อเช้าไปแจ้งความมาครับผมนี่ก็นั่งนั่งวินรีบมาเลยเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับออฟฟิศออฟฟิศสวยครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะรินทร์นิ่มกิติกุลค่ะ
สวัสดีครับผมกมลภพผู้กันนะครับชื่อเล่นชื่อว่าดักแด้นะครับเรียกแด้เฉยก็ได้
เกิดวันพุธค่ะ ชอบสีพาสเทลน่ารักฟรุ้งฟริ้งค่ะ
เกิดวันจันทร์ที่สิบสามกรกฎาคมปีเก้าสองครับผมสีที่ผมชอบก็เป็นสีแดงครับชอบมากๆเลย
เป็นทาสแมว number one ค่ะ
สเปคผู้หญิงที่ชอบก็ชอบผู้หญิงฉลาดครับ
สเปคผู้ชายที่ชอบคือพี่เฉโปค่ะ
โหผมจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ยเออคือมันเริ่มจาก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะ คือเรามาฝึกงานที่ เอ โอ ที สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหม แล้วตอนนั้นเราก็ได้เจอเขา ในฐานะที่เรามาฝึกงานก่อน เราก็เลยแนะนำตัวไปว่าสวัสดี เราชื่อหลิน แล้วเขาก็ตอบว่าหวัดดี เราดักแด้ เรียกแด้ก็ได้ หลังจากนั้นเราก็เลยได้พูดคุยกันจนสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ และสิ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกันก็คือ เราบอกแด้ว่า เฮ้ยช่วยไปซื้อเฉาก๊วยนมสดที่ตลาดนัดให้หน่อยดิ ท็อปปิ้งใส่แต่วุ้นมะพร้าวนะ แต่ว่าเขากลับซื้อเต้าหวยนมสดมา ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยแยกไม่ออกหรอ ระหว่างเฉาก๊วยกับเต้าหวยอะ หลังจากนั้นเราก็เลยตีกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาค่ะ
ก็ก็แบบ เป็นคนติดแม่ครับรักแม่มากแล้วก็รักครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอยู่ที่มอก็อยู่กับเพื่อนครับส่วนใหญ่ทำกิจกรรมใช้ชีวิตมหาลัยนะครับอชอบทำงานพิเศษครับส่วนใหญ่ก็มีคนเคยบอกว่าทำทำไปเถอะความรู้เท่านั้นก็พาร์ทไทม์ก็ทำงานหลายอย่างเลยครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ งานหลักก็คือเล่นกับแมวที่บ้าน ตอนไปอยู่มหาลัยก็จะอยู่หอกับเพื่อนๆค่ะ ก็จะถูกเรียกไปทำกิจกรรมบ้าง ก็เรียนบ้าง โดดบ้าง
อยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองครับผมก็เลยหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับผมก็มีเน้นอ่านหนังสือครับศึกษาอ่านความรู้เพิ่มเติมเยอะมาก
ก่อนนอนเราก็จะศึกษาวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆค่ะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ
เน้นทานอาหารที่มีประโยชน์ครับโดยเฉพาะพวกโปรตีนก็กินเยอะหน่อยครับ
ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว
เน้นพักผ่อนให้เพียงพอครับพอดีโฟกัสที่สุขภาพเป็นหลักเลยครับ สามคำครับผมขยันฉลาดแล้วก็ขี้โม้ครับ
เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เป็น supporter ที่เก่งมาก มีความรับผิดชอบแล้วที่สำคัญใช้เงินเก่ง มีเท่าไหร่สามารถใช้ได้มากกว่าที่มีค่ะ แล้วก็ชอบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เอ่ออธิบายยังไงดีก็เคยเล่นเกมไหมครับปกติแล้วถ้าเราเล่นเกมเนี่ยเราจะหาแต่พวก เอส เอส อาร์ หรือห้าดาวหรืออะไรที่เป็นสีทองใช่ไหมครับ แต่สำหรับเขาคนนี้มันเป็นเหมือนบั๊กของเกมครับผมเป็นจุดบอดของระบบที่มันอยู่เหนือกว่า สิ่งที่สุดยอดของเกมอีกครับ
ก็ถ้าเปรียบ ชีวิตของเรานะคะเป็นภาพจิ๊กซอว์ภาพหนึ่งเขาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ส่วนที่ขาดหายไปของเราอะค่ะพอนำมาประกอบกับภาพของเราแล้วอะมันมันพอดีมันทำให้เราได้กลายเป็นภาพ ที่สวยที่สุดจริงๆค่ะประมาณนี้ค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับ
เออเออ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลย
เอาไม่มีอย่างหนึ่ง เอ่อผมผมมีโอกาสที่จะถูกเลือกไหมครับเอ่อต่อไปตั้งเยอะ
อืม เราพิจารณาแล้ว รับค่ะ แล้วคุณล่ะ
ผมเองก็รับคุณตั้งแต่คุณเดินเข้ามาแล้วครับ